สวัสดีครับ ผมดิวโดนะครับ ในวันนี้นะครับผมจะมารีวิวในส่วนของตัวผู้อาวุโส7หรือถังลิ่วแบบสั้นๆเลยแล้วกันนะครับ เนื่องจากให้มันแบบเข้าใจง่ายๆ แล้วก็ตัวละครมันไม่ได้มีอะไรเยอะแยะเลยครับ เพราะว่าตัวผมนะครับยังมีแค่4เหลืองครับ ดังนั้นแล้วถ้าเกิดจะไปเทียบกับการตีกระดูกกับถังห้าวที่เป็น5แดง มันก็คงจะแบบลำเอียงต่อถังลิ่วไปใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าเกิดใคร5แดงแล้วทดสอบให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับว่ามันแรงกว่าหรือเปล่าในส่วนของการที่จะเล่นวงแหวนมี2แบบแล้วกันที่ผมจะแนะนำโดยปกติจะเล่นเป็น 2 2 1 1 กันใช่ไหมครับส่วนอีกอันนึงที่ผมอยากจะเห็นก็คือแหวน 2 2 2 2 ครับเพราะว่าอันสุดท้ายเป็นเพิ่ม crit dam แล้วก็แหวน 2 ก็เพิ่ม crit dam ให้เพื่อนซึ่งเพิ่ม crit dam แบบขั้นสุดไปเลยอยากได้แบบสุดโต่ง crit dam ไปเลยครับก็ใส่ crit dam ทุกวงแล้วก็ status crit dam ไปเลย สำหรับการตีกระดูกก็ประมาณนี้ครับเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรผมยังไม่สามารถทดลองให้เพื่อนๆเห็นได้แล้วกันเอางี้ดีกว่า ซึ่งในส่วนของการ PVP ครับผมเอาลงลองมาคร่าวๆแล้วครับโดยจะแนะนำแล้วกันนะว่าการเล่นถังลิ่วนั้นส่วนใหญ่เขาจะเล่นประมาณไหนแล้วก็แนะนำให้เล่นแบบไหนดีแล้วกันนะครับ โดยที่ผมจะแนะนำนะครับให้เล่นก็คือในส่วนของแหวนแรกเป็นสาย2ดีกว่าเพราะว่ามันเป็นเกมไวจบไวอยู่แล้วถ้าถังลิ่วตายก็เรื่องของมันครับ <laughs> เราช่วยอะไรมันไม่ได้อยู่แล้วเพราะแหวนแรกอ่ะสาย1ครับมันค่อนข้างจะเบาครับเมื่อเทียบกับสาย2ครับดังนั้นแล้วผมแนะนำให้เป็นสาย2เลยดีกว่าก็คือจ่ายเลือดแล้วก็ skill ให้มันแรงๆไปเลยแล้วก็ใส่เป็นแนะนำนะครับเป็นแหวน2122นะครับสำหรับถังลิ่วก็คือเปิดมาถึงมันจะโดนใช้ skill นี้ skill นี้ก็คือเพิ่ม crit dam ให้เราจากนั้นก็มาถึง skill turn ตัวเองนะครับ เนื่องจากใครที่เป็น1แดงนะครับมันจะใช้ skill ที่1ทันทีอัตโนมัติเมื่อเริ่มเกมมาทันทีฟรีๆดังนั้นแล้วนะครับเปิดเกมมาถังลิ่วจะทำการมุดก่อนแน่นอนครับเมื่อเริ่ม turn จบแล้วสักตัวหนึ่งถ้านาเลียวเล่นมันก็จะมุดพอมุดผลคืออะไรครับถ้าเกิดใครเล่นเย่หัวมีขานะครับมันจะดึงถังลิ่วลงมาทันทีแล้วถังลิ่วที่มุดอยู่มันก็จะโผล่ขึ้นมาแล้วก็โบ้งเขาให้ครับใครมีโล่นี่คือแบบละลายหายเกือบหมดทีมครับแต่ว่ามันจะเก่งก็ต่อเมื่ออีกฝั่งหนึ่งพลังพอคุณหรือว่า พลังน้อยกว่าคุณนะครับซึ่งเจอคนพลังมากกว่ามันทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับเป็นปกติของทุกเกมครับเสือก็ไม่ต่างกันครับแต่ถ้าเกิดเสือคุณ5แดงก็อีกเรื่องนึงครับเพราะ meta ช่วงนี้ครับมันจะเจอทีมไหนบ้างอะไรหลักๆบ้างนะครับก็จะมีทีมแข็งกับพวก เช่นปักเป้านะครับหรือว่าปูพิษปูกระดูกอะไรพวกนี้ปูกระดูกมันจะสวนถ้าเกิดใครยิ่ง400,000 ปีสวนแล้วลากเสือมาตีด้วยเนี่ยคือค่อนข้างจะโหดครับหรือว่าจะมีในส่วนของตัว ปีปีตงครับปีปีตงที่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตีสวนเพราะอะไรครับแต่ว่าปีปีตงมีตีสวนอยู่จากนั้นก็ลากเสือมาตีตัวเราสักตัวหนึ่งหายไปหนึ่งตัวมันก็ค่อนข้างจะน่ารำคาญอยู่แต่ว่าเกมใหม่แล้วครับจบไวก็ไม่ได้ช่วยอะไรอยู่แล้วครับก็จบไวก็แค่ไปเล่นตาใหม่ครับดังนั้นแล้วก็ประมาณนี้ดีกว่าสำหรับ meta ในส่วนของตอนนี้นะ ซึ่งหลังนะครับ meta จะเปลี่ยนตัวละครทีม PVP จะมีอะไรบ้างนะครับก็นาลีเนี่ยส่วนใหญ่จะโดนจับเปลี่ยนครับป๋อนี่แทบจะโดนล็อกครับเพราะว่าไม่ค่อยมีใครอยากเอาป๋อออก จะมีแค่ในส่วนนาลีครับจะเปลี่ยนเป็นหน้าหน้าบ้างปูพิษบ้างหรืออะไรบ้างครับ หน้าหน้าจะน่ารำคาญหน่อยเพราะถ้าเกิดใครเล่นเสือนี่ค่อนข้างจะน่ารำคาญตรงที่ว่าเสือฉกทีมตัวเองครับดังนั้นถ้าเกิดเราไปตีเขาแล้วแบบม้าน้ำมันใส่โล่หน้าหน้าใครที่ม้าน้ำสีแดงแล้วนะครับแล้วถ้าเกิดใส่แหวน2อ่ะเป็นสาย1นะครับมันจะทำการใส่โล่ให้เพื่อนและตัวที่มีโล่นะครับโล่พังครั้งแรกนะครับมันจะ ไม่สามารถทะลุเข้า damage เขาเลยทันทีได้นะครับดังนั้นมันจะตอดรัวๆครับก็คือใส่โล่รัวๆแล้วก็พังแล้วก็ใส่โล่รัวๆครับดังนั้นค่าหน้าหน้าเป็นอะไรที่ลำบากมากเลยครับสำหรับตอนนี้ ซึ่งแน่นอนครับถ้าเกิดฆ่าหน้าไม่ตายครับเสือให้ฉกทีมตัวเองหายแน่นอนสำหรับความลำบากในตอนนี้แล้วใครที่เสือ5แดง4แดงนะครับก็นั่นแหละครับฉกหายเรียงตัวแล้วส่วนใหญ่จะเล่นกันเป็นสาย 1 2 2 1 ซึ่งจบไวอยู่แล้วครับดังนั้นถังลิ่วเรานะครับไม่จำเป็นต้องเล่นเกมนานเลยดังนั้นแล้วใส่แหวนแบบเอาแรงๆเบิร์ดให้มันจบๆไปเลยดีกว่าครับดังนั้นผมจึงแนะนำเป็นแหวน 2 1 2 2 แล้วกันนะครับเพราะว่ามันเป็นแหวนที่ดูจบไวแล้วก็คุ้มค่าสุดแล้วสำหรับการเล่นถังลิ่วนะประมาณนี้ประมาณนี้ซึ่งเกมยาวนะครับไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะว่ามันจะไปเจอบ่อยๆก็แค่ในดาฟตัวแล้วซึ่งคือมีการแบนกันอะไรอย่างนั้นก็คือคุณต้องไม่คิดแผนอื่นกันเองอยู่แล้วนะครับดังนั้นแล้วถังลิ่วนะครับถ้าเกิดเกมสั้นเกมเสือเนี่ยเจอเสือยังไงก็ต้องเล่นแบบจบไวๆครับ มันเป็น meta จบไวจริงๆครับดังนั้นแล้วก็สำหรับถังลิ่วก็น่าจะมีการรีวิวเพียงเท่านี้ครับส่วนในส่วนของตัวนี้ผมก็ยังเก็บไว้นะเพราะว่าเห็นว่า ตู้กาชาของตัวเนี้ยมันจะเข้ามาในวันที่ 6 มันเป็นระบบใหม่นะครับก็คือขุมวิญญาณเนี่ยไอ้ที่ว่าปลดความสามารถของวงแหวนตัวละครเพิ่มขึ้นมานะครับ ดังนั้นก็รอได้ครับรอดูได้ใครที่สงสัยว่านี้คืออะไรนะครับก็ประมาณนี้ดีกว่า ในส่วนของตัวถังลิ่วนะครับถามว่าน่าจั่วไหมนะครับผมบอกได้เลยว่า ถ้าเกิดคุณมีแค่ 70-80 ใบและไม่สามารถเอา300 ใบได้อย่าจั่วครับเพราะว่าถ้าจะให้ดีครับจั่วถังลิ่วมานะครับ คุณควรจะเอาให้ถึง300เลยดีกว่าเพราะว่าอย่างน้อยคุณจะได้ในส่วนของตัววงแหวนมาคุณจะเติบโตแบบก้าวกระโดดเลยครับเพราะว่าคุณจะได้วงแหวนในส่วนของแสนปีมาสัปดาห์ละวงแน่นอนครับการันตีใช้วงแหวนแค่ 55,000 วงเพื่อทำการทำขึ้นเป็นแหวนแสนปี1วง ดังนั้นแล้วนะครับความต่างของคนเล่นก็จะประมาณตรงนี้เลยถ้าเกิดใครจั่วก็ควรจะ300ถ้าใครไม่300ก็ แนะนำให้ซื้ออันนี้แค่980เพชรแล้วไม่ต้องจั่วแล้วครับเพราะในร้านค้ามีขายอยู่นะครับในส่วนตรงนี้เลยครับ980เพชรถ้าเกิดจะซื้อนะไม่ต้องจั่วครับเอาแค่ตรงนี้พอแล้วก็อันเนี้ยซื้อดองไว้ได้ครับ ควรจะซื้อนะครับอันเนี้ย แพ็คใครที่แบบยิ่งขายใครสายดองครับอันนี้คือแพ็คที่คุ้มที่สุดสำหรับเกมนี้นะครับก็คือในส่วนของตัว2ตัวในราคา138เพชรเนี่ยครับห้ามขาดครับห้ามขาด ส่วนอื่นๆก็แนะนำแล้วแต่เพื่อนๆเลยครับ19 บาทเลยเพื่อนๆตามกำลังทรัพย์เพื่อนๆเลย สำหรับวันนี้ก็จะมีเพียงแค่นี้แล้วครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยล่ะ ฮิฮิ